สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
ตั้งใจดูคลิปนี้ดีๆ
ครับ
E สามสี่ ไม่ได้แพงเสมอไป
ใช่
วันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเจ้ารถพร้อมๆสภาพสวยงามแบบนี้เนี่ยโคตรถูก
ใช่ครับ
แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเปิดไปเลย
อ่าเอาราคาตั้งแต่ต้นคลิปไปเลย
อ่ะจะได้รู้ว่าคุณจะได้มีกำลังใจดูต่อหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าหลักหมื่นไม่ต้องมาดูช่องผมนะ E สามสี่ ไม่มี
ใช่
อันนั้นมันคือสภาพซากวิ่งได้
ใช่
นะครับถ้าอยากได้รถสวยๆรถดีๆราคาประมาณนี้ขึ้นไปจนถึงเราขายล่าล่าสุดขายไปเท่าไหร่นะ
คันสีดำที่พี่สมานเอาไปคันนั้นเกือบสองสองแสนกว่าเกือบสามแสนนะ
สองแสนปลายเกือบสามแสนน่ะถ้าอยากได้ดีแบบนั้นมันก็จะไล่
ใช่
step ตามราคาไป
ใช่ครับ
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือเจ้า Bmw Series ห้า นะครับ E สามสี่ ห้าสองสาม ไอ
ห้าสองห้าไอ
ห้าสองห้า ไอ
ใช่ครับ
ปี เก้าสี่
ใช่ครับ
ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะครับผมต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับรถคันนี้คือรถแค่สองมือแท้
และความพิเศษของสองมือแท้ๆอันนี้นะ
ๆครับ
คือรถคันนี้จดทะเบียนในปีสอง สองห้าสามเจ็ด
อ่า
ผู้ครอบครองมือที่สองอ่ะครอบครองมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่
เออ
เท่ากับมือสองเนี่ยครอบครองนานกว่ามือแรกอีก
และมีการดูแลรักษาแบบต่อเนื่องมานะครับ
ใช่ดูแลดีมาก
ภายในสวยงามเบาะเป็นหนังแท้หนังเดิมจากโรงงานทุกตัว
ใช่ครับ
สิ่งที่มีความพิเศษอีกในราคาแสนห้าเก้าความพิเศษเยอะว่ะ สองมือแล้วนะ
คุ้มนะ
รถแค่สองมือเลยนะหากันได้หรือเปล่า
ใช่ ลองหาดู
ความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง เท้าความอีกนิดนึง หลาย ๆคนที่เล่นโฉม
ครับ
Big Nose
ใช่ครับ
เขาจะได้เครื่องจากโรงงานมาเป็นตัว M ห้าสิบ T U
ใช่
นั่นคือเครื่อง standard ของเขา
ใช่ครับ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่อยากได้จมูกเล็กแบบนี้
อ่าฮะ
ฉันอยากได้ความคลาสสิกแบบนี้ ก็เลยเอาไปวางเป็น M ห้าสิบ T U เพื่อจะได้เครื่องตัวใหม่
ใช่ ใช่ครับ
แต่โฉมให้ได้เก่าลง
ใช่
คันนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นนะ
ใช่ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นเอ็ม
อ่า
ห้าสิบ T U โรงงานมาเลย
เอ้า งง
งง
หลาย ๆ คนอาจจะงง เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ
มี
มันคือช่วงรอยต่อรอยคาบเกี่ยวของเขา
ใช่ครับผม
ผมไม่ได้เอา M ห้าสิบ T U เนี่ยมาวางใน body นี้นะ
ใช่
เขาเป็นแบบนี้มาจากโรงงาน ถ้าไม่เชื่ออีกทำยังไงวิธีการดู เลขเครื่องกับเลขตัวถังเป็นเลขเดียวกัน
ใช่ เพราะว่าช่วงปี เก้าสี่ เนี่ยจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวแล้ว เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้มันจะเป็นเครื่อง M ถ้าผมจะรหัสไม่ผิดจะเป็น เอ็ม ยี่สิบ แล้วก็เป็นเอ็ม
ครับ
ห้าสิบ
อ่า
ซึ่ง เอ็ม ห้าสิบ ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีตัววาโนตกระดิก
อ่า
พอมาเป็นตัว เอ็ม ห้าสิบสอง T U มันจะมีวาโนตกระดิก ซึ่งตอนพอเป็นวาโนตกระดิกอ่ะส่วนใหญ่เลยแล้วกันมันจะเป็นกระจังหน้าที่ที่เป็น
อ่า
Big Nose ไป
ใช่ครับ
แต่ตอนที่เป็นตัวจมูกเล็กแบบเนี้ยและเครื่อง เอ็ม ห้าสิบ T U แบบเนี้ยมันจะมีช่วงแบบสั้นมากๆก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว
ใช่
Big Nose ไปก็ทำให้ปริมาณรถแบบเนี้ยแท้โรงงานเนี่ยมีน้อยมาก
ไม่ต้องแปลกใจ ไอ้รอยต่อพวกนี้ในเบนซ์ก็มี
อ่าฮะ เยอะด้วยกัน
เยอะที่เราเจอนะ พวกปลาวงปลาวานเนี่ยเจอกันมาเพียบเลยนะครับ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะคันนี้ก็อาจจะมีความ rare item และมือน้อยแฝงให้อยู่กับราคาแค่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทปิดเลยไหมไม่ต้องดูแล้วสภาพได้ไหม
ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> พาไปดูหน่อยนึง
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเจ้า E สามสี่ คันงามคันนี้นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่รถป้ายแดงนะ ต้องบอกก่อน
<laughs>
แต่สภาพสวยมากนะครับ
ถือว่าสวยเลยนะครับผมสำหรับเจ้าบอดี้
ใช่ครับ
Bmw E สามสี่ นะครับ เริ่มที่โลโก้ด้านหน้าเลยนี่โลโก้ Bmw เขาก็สภาพสีสันชัดเจนสวยงามมากเลยนะครับผมโลโก้ฟ้าขาวสวยงามโลโก้ Bmw โครเมียมเงาสวยงามนะครับจมูกด้านหน้าเลยที่เป็นจมูกเล็กมาแบบนี้นี่โครเมียมทุกอย่างยังคงเงาสวยงามเลยนะครับผมตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับอันนี้แนะนำเล็กๆละกันสำหรับท่านที่อาจจะไม่รู้จักเจ้า E สามสี่ เลย
ครับ
ที่เราบอกว่าจมูกหน้าเล็กจมูกหน้าใหญ่มันต่างกันยังไงก็คืออันนี้มันจะเป็นเล็กใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเห็นช่องเนี้ยใหญ่เลย
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมองผ่านๆถ้าเป็นเจ้าตัว Big Nose เนี่ยตรงนี้มันจะอ้วนขึ้นมาอีกแผงช่วงที่เป็นกระจังหน้านี้มันก็จะเล็กลงนะครับผมเวลามองผ่านๆง่ายๆ
คือ E สามสี่ เนี่ยถ้าเกิดตัวจมูกเล็กกับตัว Big Nose เนี่ยผมบอกเลยดูง่ายมากบางคนไม่ต้องใช้
ใช่
step อะไรมากดู skill แบบดูผ่านๆรู้เลย
ใช่
แต่ถ้าเป็น Benz Code
A B C หนึ่งสองสี่
อืม อาจจะยากนิดนึง
ปาวานกาบเรียบกาบล่องล่องหนึ่งล่องสองอันนั้นก็อีก
ครับ
step หนึ่งละกัน
ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมติดตามคลิปเราตลอดเราจะพยายามแบบอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะว่าเวลาดูผ่านๆหรือดูง่ายๆแบบไม่ต้องไปลึกมากเนี่ยเบื้องต้นมันดูอะไรได้บ้างนะครับผม
อ่า แต่ยุคก่อนๆนะครับพอ Big Nose ออกมาเนี่ยเขาก็เอาโฉมนี้ไปแปลงเป็น Big Nose ทั้งนั้นแหละ
มันก็เป็น Big Nose กันหมดไง
ใช่หายากตอนนี้กลายเป็นของหายากเลย
ไอ้ ไอ้ที่จะลงเหลือจมูกเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นหายากมากเพราะว่ายิ่งถ้าคนที่ได้เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสอง T U โรงงานมา
ครับ
คือเครื่องมัน เอ็ม ห้าสิบสอง T U แล้วไง
เอ็มห้าสิบ
ในเอ้ย เอ็ม ห้าสิบขออภัย
มึงก็พูดเดี๋ยวเป็น เอ็ม ห้าสอง
ขออภัยขออภัย
อ่า
รีวิว บี เอ็ม เยอะรหัสสับสนในรุ่นก็คือถ้าอย่างคันนี้เขาได้
อ่า
เอ็ม ห้าสิบ Tu มาซึ่งในยุคนั้นนะ
ครับ
รถที่เป็น body โฉมคาบเกี่ยวแบบนี้มาพอมันเป็น เอ็ม ห้าสิบ Tu โรงงานแท้มาแล้วอ่ะเขาก็ไปใส่จมูกใหญ่ไงซึ่งเวลาคนทั่วไปมองก็ไม่รู้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
มันถูกแปลงกันไปเยอะจนมันหายไปเลยทุกวันนี้ก็ยังหลงเหลือแบบนี้บอกเลยน้อยนะครับ
ครับ
มาต่อเลยที่ไฟด้านหน้าเลยนี่เป็นเฮล่าแท้นะครับผมก็สภาพสวยงามเลยและเป็นไฟยิ้มแฉ่งมาแล้วด้วยนะครับผมก็ยังสภาพดูดีเลยแล้วก็ไฟมุมเรือที่เป็นสีส้มนะครับก็ยังสวยงามนะครับผมคิ้วสีดำด้านหน้าก็ยังแนบสนิทสวยงามมากเลยนะครับ
ครับ
ล้ออันนี้เป็นล้อเดิมของเจ้า อี สามสี่ คันนี้นะที่เป็นลายแบบสไตล์คล้ายๆ บี บี เอส นะวันนั้นนะครับผมก็อาจจะมีคราบร่องรอยตามอายุของเขาบ้างนะครับผมแต่แม็กโดยรวมถือว่ายังสภาพสวยนะครับแล้วก็ยางเป็นของเจ้าตัว
ครับ
Bridgestone Turanza ดอกยางก็ยังใช้งานได้นะครับ
ครับ
มาต่อเลยนี่ที่ไฟเลี้ยวตรงแก้มเขานะก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมคิ้วทุกอย่างแนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้ต้องสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบความเดิมแล้วกัน
ครับ
แล้วอยากซื้อเพื่อสะสมเลยอ่ะ
อ่า
เพราะว่า อี สามสี่ นะวันนี้สวยๆนะท้องตลาดก็เป็นอีกรุ่นที่หายหายไปเยอะเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
และหายากขึ้นทุกวันนะยิ่งที่เป็น body นี้ option ที่เราเปิดตอนหัวคลิปไปแล้วยังเป็นเครื่องกะเลขคัสซีเดียวกันแบบนี้บอกเลยยิ่งหายากมาก
ครับ
แล้วได้ option ครบๆสวยๆแบบคันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลยพวกคิ้วขอบโครเมียมด้านบนด้านล่างทุกอย่างสภาพสวยงามเลยนะครับนี่เลยตัวขังด้านข้างเลยทุกอย่างก็ยังเป็นคมสันที่ตรงเป๊ะสวยงามมากๆเลยนะครับล้อหลังล้อเดิมเลยที่เป็นลายแบบสไตล์เดียวกับ บี บี เอส ของเขานะครับผมก็ยังสวยงามนะไอ้ฝาครอบตัวนี้ก็ยังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยางของ Bridgestone Turanza ก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมแล้วนะฝั่งด้านซ้ายกันต่อเลยนี่เลนไฟหน้าทุกอย่างก็ยังถือว่าสภาพดีสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ฝั่งข้างซ้ายนี่จะเป็นตัวเฮล่าแท้ทั้งคู่อันนี้นะแล้วก็ตัวตาโปรเจคเตอร์ยังเงาสวยงามเลยแล้วก็เป็นไฟยิ้มมาแล้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวมุมส้มก็ยังถือว่าสภาพสวยเช่นกันนะครับผมคิ้วทุกอย่างสีดำแนบสนิทสวยงามเลยนะ
ครับ
แล้วก็คมสันนี่เลยไม่ต้องกลัวตรงเป๊ะกริปคมสวยงามทั้งคันแน่นอนนะครับล้อแม็กด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยก็ยังเป็นล้อเดิมของเจ้า อี สามสี่ คันนี้นะแล้วก็ที่ผมบอกเลยฝาครอบอยู่กันครบๆเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นฝาครอบปิดตัวน็อตล้อใช่ไหม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่มันจะชอบบินหายกันไปหมดนะ
อ่า
อันนี้มีครบทั้งสี่วงนะก็ยังสวยงามด้วยนะครับผมแล้วก็ยาง Bridgestone Turanza นะครับผมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับภาษีคันนี้เป็น สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ภาษีก็ใช้กันได้ถึงปีหน้าเลยนะครับ
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายต่อเลยนี่ไฟเลี้ยวที่มุมแก้มก็ยังสวยงามเลยนะครับผมคิ้วขอบสีดำแนบสนิทสวยงามมากแล้วก็พวกโครเมียมด้านบนทุกอย่างยังเงาสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็คมสันของข้างซ้ายอย่างที่บอกแล้วก็ตรงเป๊ะคมกริบสวยงามเลยนะวันนี้คุณผู้ชมเห็นเรามารีวิวนอกสถานที่แบบนี้
ครับ
จะต้องบอกว่าผมกับพี่ก๊อฟเนี่ยเต็มตัวเหนื่อยเลยอ่ะเพราะที่ร้านเราตอนนี้รถทยอยเข้าคือเยอะมาก
จ้า ถูกต้องครับมันขยับรถไม่ได้
ใช่แล้วก็
เลยต้องออกมาข้างนอก
ใช่แล้วถ้าใครอยากได้รถอะไรตอนนี้นะจ้องดีๆบอกเลยพี่ก๊อฟมีเซอร์ไพรส์หลายคันแน่นอน
ครับ แต่เซอร์ไพรส์กว่าเนี่ยผิวผมดำแล้วเนี่ย คุณเห็นแบบนี้นะ ตอนนี้แสงไม่เยอะนะ แต่โคตรร้อนเลย
มันเป็นแสงแบบ ยู วี
เออ
มันก็จะมีความร้อนอยู่แต่อยากให้คุณผู้ชมได้แบบดูรถของเราต่อเนื่องไงเราก็ยินดีที่จะแบบทำรีวิวให้ได้ผู้ชมได้ดูตลอดกันตลอดทุกวันนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ล้อแม็กด้านหลังเลยสภาพล้อแม็กเขาก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็โลโก้ Bmw ตัวฝาครอบอยู่กันครบๆเลยนะครับแล้วก็ยาง Bridgestone ก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาต่อที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
บั้นท้าย E สามสี่ เป็นรถที่ผมชอบมาก
อ่ะมันมีความคลาสสิกนะ
จริงๆ ใช่ครับ
แล้วก็ไฟท้ายของเขาก็ยังสภาพสวยงามด้วยนะครับผมแล้วตัวไฟท้ายตัวทับทิมเป็นเฮล่าแท้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ Bmw ด้านหลังเลยก็ยังคงสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็ฝั่งด้านขวาเลย ห้าสองห้า ไอ พร้อมเส้นใต้ที่เป็นฟอนต์แท้มานะครับผมก็ยังอยู่ครบสภาพสวยงามเช่นกันนะครับส่วนไฟท้ายฝั่งด้านขวาเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทับทิมที่นี่ตรงนี้เป็นเฮล่าแท้เช่นกันนะก็ถือว่ายังสภาพสวยงามเช่นกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วคิ้วโครเมียมด้านหลังก็ยังแนบสนิทสวยงามเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมติดคุณผู้ชมไว้หนึ่งจุดเลยแล้วกัน
อ่ะ
พอดีผมฝั่งสั่งไอตัวโช้คฝาท้ายไปแล้ว
อ่ะ
และของก็มาแล้วด้วย
เออ
แต่พอดีช่วงนี้งานงานทางทีมงานที่ร้านยุ่งมาก
แต่ยังไม่ได้ใส่ ครับ
เลยยังไม่ได้เอาไปใส่เดี๋ยวติดคุณผู้ชมไว้ให้แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมมารับรถโช้คคู่นี้ซ้ายขวาจะต้องเปิดกระโปรงค้างได้
ครับ
ต้องใช้งานได้ดีนะครับผมอันนี้รับปากเดี๋ยวจัดการให้นะครับมาห้องสัมภาระด้านหลังเลยผมด้านซ้ายตรงกลางด้านขวาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นของเดิมเขานะที่จะพับครึ่งแบบนี้ได้
ครับ อ่ะ
นี่ก็ยังพับครึ่งใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ล้ออะไหล่เขาเนี่ยก็จะเป็นล้อลายเดียวกับตัวรถเขาเลยก็เวลาคุณผู้ชมเกิดไปยางแตกที่ไหนเงี้ยก็สามารถใส่แล้วก็หมุนฝาครอบไปก็เหมือนล้อทั้งสี่วงกันได้เลยนะครับพี่ก๊อฟก้มต่ำหน่อยนี่อยากให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงคือคืออันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมมีความรู้ตรงไหนเกี่ยวกับเครื่องเสียงในยุคนั้นน่ะ
ครับ อ่ะ อ่ะ
เสริมผมหน่อยนะ
เออ
เพราะผมมาโตมามันก็แบบเป็นเครื่องเสียงมันก็จะมีแค่เป็นตัว power amp มี pre amp มี front แล้วแค่นั้นนะ
ครับ
ไอ้เครื่องนี้พี่ก๊อฟผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะมันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยอันเนี้ย
เมื่อ เมื่อกี้จะถามอยู่
มันคืออะไรอันเนี้ยแต่ว่า power ข้างหลังนี่อ่ะเราเห็นอยู่เรารู้อยู่เออแต่อันเนี้ยมันมันสามารถปรับ
งงเว้ย
mix อะไรได้อีกไม่รู้ว่าแล้วเดี๋ยวตอนข้างในอ่ะมันมีอีกสองช่องที่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร
อ่ะ ก็คือเป็นของในยุคนั้น
ถ้าคุณผู้ชมรู้เดี๋ยว
ถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย
คอมเมนต์เราบอกหน่อยแล้วกันเพราะอันนี้ขออภัยลึกแบบไม่ทันเทคโนโลยีในยุคนั้นจริง
นะครับ ไม่ ไม่เคยได้ติดมาจากคันกับคันไหนเนี่ย
ใช่เออคันนี้มีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวลำโพงด้านหลังใหญ่ๆอีกสองดอกนี่เวลาเปิดเครื่องเสียงไปก็เสียงมีเบสตุ๊บๆเสียงเพราะด้วยนะครับผมมาดูอุปกรณ์เครื่องมือคันนี้หน่อยมีอะไรอยู่บ้างนะครับขออนุญาตเอาเลยอ่ะนี่ก็ถือว่ามีเกือบครบเช่นกันนะครับผมปัจจัยที่เป็น
เออ ครับ
Bmw มาเลยครีมแล้วก็ตัวบล็อกถอดตรงนี้นะครับผมไขควงก็ยังมีอยู่นะครับ
รถสองมือ ราคาแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ดูที่กระจกจะเดิมปะ
บานหน้าก่อนเลยบานที่เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับผมคันนี้เดิมนะ
ครับ ครับ
กระจก บี เอ็ม เดิมกันเลยนะครับบานหน้าฝั่งข้างซ้าย บี เอ็ม นะครับผมหลังซ้ายบานใหญ่ บี เอ็ม นะครับหลังซ้ายบานเล็กนี่ บี เอ็ม เช่นกันนะครับแล้วก็กระจกบานหลังกระจก บี เอ็ม นะครับแล้วก็ต่อที่หลังขวา บานเล็ก บี เอ็ม นะครับผมแล้วก็หลังขวาบานใหญ่ บี เอ็ม ฝั่งคนขับนี่กระจก บี เอ็ม เดิมครบทุกบานนะครับ
มาต่อที่ด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตั้งแต่บอกไปที่ต้นรายการแล้วนะครับ ว่าตัวนี้คือ เอ็ม ห้าสิบ Tu
ใช่ครับผมมาดูเลยเอาเป็นว่าดูก่อนแล้วกันว่ามันดูยังไงว่าเป็น
นะครับ
ที ยู ไม่ ที ยู นะครับผมขอพี่ก๊อฟเริ่มต้นด้านหน้าโน้ตตรงนี้เลย
อ่า อ่า
ในคลิปที่ผมเคยรีวิวว่าเป็นตัวตัว อี สามสิบเก้า ที่ผมเคยรีวิวเป็นโน้ตคู่
อ่า เออ
สิ่งที่เห็นไหมที่ผมเคยบอกว่าตรงนี้มันจะเต็ม
ใช่ครับ
อันนี้แหละคือตัวโน้ตเดี่ยว
อ่า
มันก็จะเป็นตัวโน้ตโน้ตเดี่ยวแบบนี้ว้าวแบบนี้
มันจะเว้า ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตัว เอ็ม ห้าสิบ ไปเลยอ่ะมันจะมีตรงนี้โน้ตตัวนี้จะไม่มีแล้วหัวตรงนี้มันจะเรียบไปเลย
ครับ ครับ
อ่านั่นก็คือจุดต่างนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง Bmw เอ็ม ห้าสิบ Tu นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินหกสูบเรียง
อ่า
สองพันสี่ร้อย ซีซี เดิมมาจากโรงงานแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเลขเครื่องกับเลขคัสซีเขายังตรงกันทุกประการเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงด้วยนะว่าถ้าใครเล่นรถคลาสสิกลึกๆเล่น
ครับ
Bmw ลึกๆหรือแม้กระทั่ง Mercedes-Benz ที่เป็นยุคนั้นเองลึกๆเนี่ยเวลาคุณผู้ชมเจอห้องเครื่องสีแบบนี้
ครับ
บอกเลยต้องดีใจมากอ่ะ
มันคือสีเดิมตามกาลเวลาของเขาครับ
ใช่เพราะว่าในยุคนั้นเขาจะต้องมีการพ่นเคลือบอะไรพวกนี้ไว้พอเวลาผ่านกาลเวลามาพอห้องเครื่องเขาจะมีความร้อนประมาณหนึ่งเนี้ยพวกนี้มันก็จะเหลืองตามกาลเวลาไป
ถูกต้องครับ ก็คือห้องเครื่องไม่เคยแกะทำสีใดทั้งสิ้น
เดิม ใช่
นะครับ
ครับผมแล้วก็พวกสติ๊กเกอร์ warning เดิมฝั่งนี้มันจะมีคำว่าน้ำยาแอร์อยู่ฝั่งนี้อันนี้กล้องอาจจะซูมไม่เห็นนะแต่การันตีว่ามีนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็ warning ที่เตือนตรงนี้ก็ยังมีเช่นกันนะครับและที่ด้านหน้าเลยนี่ก็จะมีอ่า บี เอ็ม อันนี้แล้วก็นี่สองแผ่นอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ตรงหัวเสาฝั่งนี้พี่ก๊อฟ
ครับ
มันจะเป็นสติ๊กเกอร์เฉดสีเดิมของคันนี้ที่เป็นสติ๊กเกอร์สีขาวนี่
อืม นี่เลยเห็นไหมสติ๊กเกอร์เขายังอยู่เลย
นี่เห็นไหม เดิมอยู่ครบเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นณต่อไปนี้ภายในของเขานี่คือภายในเดิมนะครับ เรามาทำความสะอาดมาคลีน มาจัดการให้แล้ว
ใช่ครับ
สวยงามมากนะครับเริ่มต้นจากแผงประตูนะครับ
ใช่ ครับผมนี่
แผงประตูนะครับ ลายมงลายไม้ของเขาทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
มือจับไม่มีหักไม่มีหลุดนะครับ
ใช่ครับ
ช่องแอร์ไม่มีแตกหักครับ
ใช่แล้วครับมากระจกไฟฟ้าต่อเลยลงขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงอีกทีนะครับปรับข้างไฟฟ้าเลยไปทางซ้ายขวาขึ้นแล้วก็ลงนี่ยังใช้งานได้ครบปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่คือเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ รอยยับของหนังเดิมจะเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
ไม่ฉีกไม่ขาดครับ
ใช่ครับผมมา
ดูดิ สวยนะ
สวยเลยแล้วดูระบบไฟฟ้าด้วยเลยนี่เดินหน้าถอยหลังนี่ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็ลงนี่แล้วก็พนักฟิงพนักพิงไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงนี่แล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ สติกเกอร์ นะครับกรมธรรม์ดูดิ ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่สมัยโน้น
ใช่
ยังอยู่นะครับ
ของเก่าโบราณกันมาเลยทีเดียว
ด้านข้างนะครับ คอนโซลนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับนี่คือของเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สภาพสวยงามนะครับ
แล้วก็ความพิเศษของ อี สามสิบสี่ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมจะชอบเวลามันมีช่องแอร์อยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วช่องแอร์นี้เขายังสวยงามด้วยนะครับผม แต่ถ้าผู้ชมท่านใดไม่ชอบมันก็สามารถสไลด์ปิดลงมาอย่างนี้ได้นะครับผมก็แอร์ก็จะไม่ออกช่องนี้นะ
ครับ
ช่องแอร์ตรงกลางเลยฮะ
ก็ เดี๋ยวได้ใช้งานแน่นอนช่องนี้
ทำไม
เพราะว่า อี สามสี่ ถ้าเกิดเปิดช่องนี้ไว้อะฝ้ามันจะขึ้น
อ่าใช่
นะครับ
ก็ไม่ใช้ก็ปิดลงมาอย่างนี้ได้เลยลมเขาก็จะไม่ออกนะครับ
อ่า ถูกต้องครับ
ช่องแอร์ตรงกลางเลย สภาพก็ยังคงสวยงามมากเช่นกันนี่ปรับทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยนะครับ นาฬิกาเดิมของเขาก็ยังมีอยู่ครบเช่นกันนะ แล้วก็วิทยุคันนี้ได้เป็นของ Pioneer มานะครับผมก็ใช้งานง่ายใช้งานดีเลยนะครับ ปุ่มปรับทุกอย่างนี่สวยงามมากเลยนะครับผมไม่มีลอกล่อนเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีที่คีบบุหรี่กับตัวจุดบุหรี่อยู่ในนี้ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับผมก็ใช้งานได้ง่ายสบายมากๆเลยนะครับ ปุ่ม control กระจกนี้เลยก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างเลยแหละ item ที่คนหากันมากสำหรับ Bmw นะ
ครับ
มีช่องเทปให้
ครบไหม
แต่ว่าอันนี้คือมันเปลี่ยนเป็น ซี ดี แล้วไงพี่ก๊อฟ
อ่า
แต่ผมจะบอกว่า
มีเอาไว้ดีกว่าอุ่นใจของสะสม
มีเทปด้วยอ่ะ นี่
คือคือมันไม่ง่ายนะเอ้ยมันไม่ยากนะถ้าเกิดว่าใครจะเอาตัวซีดีนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นวิทยุวิทยุในยุคนั้นที่ใส่เทป
อ่าฮะ เดี๋ยวเทปแถมให้ด้วยเลยไหมนี่ของของ D
เฮ้ยโอ้โหยุคดี ทู วี เลย
ดี ทู บี เลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ยังใหม่ไปยังใหม่ไปยังใหม่ไป
อ่าใหม่ไปเดี๋ยวไล่มาไล่มามีมีมีเทปอะไรอีก
อ่า
อันนี้อะไรเอ่ย อะไรนี้ไม่รู้อะไม่ต้องห่วงฉัน
ฮะ
<laughs> ฮะ
ไม่ต้องห่วงฉันอ่ะ อาร์ เอสอะไรวะ
นี่นี่อันนี้ไม่ต้องห่วงฉันเนี่ย เพื่อเธอตลอดไป
อ๋อ เออไม่ต้องบอกศิลปินละอ่ะต่อเออ
อ่ะก็นี่นี่ก็หนึ่งสองช่องผ่านไปนะครับสามช่องเลย แล้วก็ช่องนี้เอาใช้งานได้ ช่องนี้เอาออกใช้งานได้ แล้วก็ช่องนี้ช่องเก็บเทปใช้งานได้ครบทั้งหกช่องเลยนะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีสภาพสวยงามเลยนะ
ครับ
มาต่อที่คันนี้นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นวิทยุเก่าเขานะเพราะว่าตอนนี้เป็น
ครับ
Pioneer ไปแล้ว มาดูอันนี้ดีกว่า นี่จะเป็นคู่มือประจำรถเขานะครับผมก็จะเป็นที่ศูนย์คันนี้ออกมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือภาษาไทยนี่ก็ยังมีให้นะครับ แล้วก็คู่นี้จะเป็นคู่มืออ่ารับบริการก็จะเป็นเลขคัสซีของเจ้าคันนี้เขาเลยนะวันวันที่คันนี้ออกป้ายแดงมานะครับก็
ครับ
ยังมีให้อยู่นะ ก็สำหรับที่บอกแล้วถ้าใครอยากได้เป็นสายสะสมแล้วกัน ก็พวกนี้มีมูลค่ามากๆ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้เป็น daily use ก็เครื่องตัวนี้ใช้งานง่ายอยู่แล้วแหละเพราะเป็นหัวฉีดเทคโนโลยีที่ถือว่าค่อนข้างใหม่ขึ้นมาสำหรับ Bmw แล้ว
ครับ
ก็ถ้าใครจะใช้เป็น daily use ก็ใช้งานได้ง่ายสบายมากๆเลยครับ
มาต่อที่ด้านแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามลายไม้สวยงามช่องแอร์สวยงามตอนนี้ที่ผมคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
รถติดเครื่องอยู่นะครับ
ใช่
เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับจัดไปครับ
ใช่แล้ว มากระจกไฟฟ้าต่อเลย ลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเดินข้ามไปปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้ากันต่อเลยนะนี่เลยโยกสวิตช์ตรงนี้ลงปุ๊บไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนทุกทิศทางเลยครับ
มาต่อที่เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับเบาะเดิมครับ
โหสวยมาก
หนังเดิมจากโรงงานครับ
เนี่ยรอยย่นรอยยับของเดิมหนังเดิมโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับผมก็สวยงามมากเลยนะครับระบบไฟฟ้าต่อเลยนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลังนี่แล้วก็กระดกไฟฟ้าขึ้น ลงนะครับแล้วก็พนักพิงเลยขึ้น ลงแล้วก็หัวหมอนขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกตินะครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงาน สภาพสวยเลยนะครับ
สวยมาก
สวยมากนะครับเห็นไหมฮะ
นี่โลโก้ทุกอย่างชัดเจนปุ่มแต่นี่อยู่กันครบๆทั้งสี่ปุ่มเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยนี่อย่างที่พี่ก๊อฟบอกไหมดูรอบเครื่องนิ่งปะล่ะ
ครับ
นิ่งเป๊ะนิ่งกริบเงียบกริบเลยนะครับผมแล้วหน้าจอเรือนไมล์ทุกอย่างใสและสวยงามมากๆเลยนะครับรถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วเรายืนยันกันตีไม่มีกรอไมล์เด็ดขาดนะครับผม
วิ่งโคตรน้อย
หนึ่งเก้าเก้าสี่นะ
รถปีเก้าสี่นะ
ใช่
น้อยมากนะครับ
แล้วต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเก่าอ่ะโหเขาดูแลต่อเนื่องดูแลดีมาก
ครับ
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะเขาจะเอาบิลมาให้แต่บิลมาผมไม่เห็น
ครับ
แต่อันนี้ก็อันนี้ฟังจากลูกค้ามานะเขาบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขายังเข้าศูนย์ Bmw อยู่เลยจนเพิ่งไม่ไม่ได้เข้าศูนย์ Bmw แบบจริงจังอ่ะสัก สองสาม ปีหลังนี่เอง
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือยังใช้บริการของศูนย์บริการแบบ dealer อยู่เลยอ่ะ
ก็จุกนะครับอย่างนั้น
<laughs> บอกเลยว่าเขาดูแลดี
ครับ
ดีมากผมนั่งฟังเขาอ่ะโหเขาแบบดูเป็นคนแบบโหรักรถมากๆอ่ะ
เออ ก็ดูเครื่องนี้เดินนิ่งขนาดนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ตรงนี้เลยที่บังแดดเขาก็จะมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้ามาแบบนี้นะครับผมอ่ะปิดกลับเข้าไปก่อนนะ
นะครับ ครับ จากโรงงานนะครับ
จากโรงงานมาแบบนี้นะครับไฟเพดานซ้ายขวาติดปกติเลยตรงกลางก็ยังติดปกติเช่นกันนะครับผมส่วนฝั่งข้างซ้ายเขาเองเลยก็จะมีแต่กระจกเช่นกันนะไม่มีไฟแต่งหน้าแบบนี้มาจากโรงงานเช่นกันนะครับ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับสภาพดีสวยงามมาก
ครับผม ใช่
นะครับลายไม้ทุกอย่างสวยงามครับ
ใช่ครับ
จัดไปครับ
นี่นี่ที่คิวบุรีกันนี่
อ่า
นะกลางออกใช้งานได้ปกติอยู่เลยนะครับกระจกไฟฟ้าต่อเลยลง ขึ้นนี่คงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่ฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับผมฝั่งด้านซ้ายเลยหนังเขาก็ถือว่าสภาพสวยงามมากเช่นกันนะครับลายไม้ยังคงเงาสวยงามเลยที่เคเบิลนี่กางออกใช้งานได้ปกติปุ่มนี้ไม่ลอกเลยนะครับสวยมากเลยนะกระจกไฟฟ้าต่อเลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลังเลยเบาะด้านหลังเขาก็บอกเลยว่าสภาพสวยมาก
เบาะเดิมนะอย่างที่ผมบอกไป
เห็นปะมันจะมี มันจะมีความเป็นย่นของตัวหนังเขาอะโหสวยมากทั้งตัวรองก้นตัวพนักพิงเขานี่คือหนังไม่มีขาดได้ไม่มีร่นไม่มีปลีกกันเลยนะครับผมพี่ก๊อฟมาด้านหลังหน่อยบอกเลยอันนี้คือของไฮโซในยุคนั้นเลย
ครับ ครับ
มันคือเครื่องฟอกอากาศ
อ่า
ใช้งานได้ด้วย
อันนี้คือติดต่างหากใช่ไหมยุคนั้น
ติดตั้งหากนี่
เออ
นี่เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไมค์จ่อให้ฟัง นี่ มันยังใช้งานได้อยู่นะ
ครับ
แล้วก็ปรับแรงตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย บอกเลยว่ายังใช้งานได้แล้วก็คือตัวนี้มันจะเป็นเครื่องฟอกอากาศ แล้วมันก็จะเป็นชุด built-in กับตัวไฟเบรกดวงที่สามอยู่ในเครื่องนี้ด้วย
ครับ
ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเลยนี่ไซส์ซีรีส์ห้าก็ต้องนั่งสบายๆอยู่แล้วนะครับผมเขาจะมีแอร์ช่องหลังมาให้นะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้มันมีสองช่องที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ่า
มันเหมือนเป็นสายแจ็คสัญญาณอ่ะ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นรูคล้ายๆพวกไมค์เสียบหรืออะไรผมไม่รู้อะแต่ถ้าใครรู้แนะนำหน่อยนะ
ครับ
อันนี้อยากรู้จริงๆอยากไว้เป็นความรู้ตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบไอ้พวกนี้ในยุคนั้นเนี่ยเขาใส่กันคือมันคืออะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ไปกอบดูผ้าหลังคาเลย
ครับ อ่า
นะสะอาดแน่นอนนะครับผมใครได้ไปก็เข้าตู้สะสมได้เลยนะครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องอุ้มนั่งอยู่ในเจ้า อี สามสี่ รถสองมือแท้ ราคาแสนห้าเก้ามันจะขับเป็นไงวะเนี่ย ดูดิ
เอาง่ายๆตอนนี้นะเหมือนคนละโลกเลย
เห็นไหม ดูดิ
เมื่อกี้ยืนรีวิวกลางแจ้งมาขึ้นในรถนะโอ้ยเย็นเจี๊ยบ
อ่า เย็นสบาย
สบายมาก
เห็นไหมฮะ โอ้โห แอร์เย็น
เย็น
เพลงเพราะ
พอมาก
feel ดีนิ่มนวล กับราคาแค่แสนห้าเก้าได้ประวัติรถดีแบบนี้วิ่งน้อยแบบนี้ เบาะหนังแท้หนังเดิมแบบนี้ ขับขี่แบบนี้ไหนจัดให้ดูดิ
อ่าได้
เอ็ม ห้าสิบ Tu เห็นไหมฮะ เอ้ย เปิดมาแบบนี้เลยนะครับ
นุ่มนวลอ่ะ
นุ่มนวลใช่
แล้วต่อเกียร์ดีเลยปกตินิ่มนวลมากๆครับผมก็เครื่องยนต์ที่กดให้ดูเลยก็สำหรับพละกำลังเครื่องยนต์ที่มีตัว
ครับ
วาล์วโน้ตช่วยแล้วก็เวลากดไปก็อัตราเร่งก็จะดีกว่าตัวที่เป็น
ครับ
เอ็ม ห้าสิบ ธรรมดาที่ยังไม่มีตัววาล์วโน้ตช่วยนะก็
ครับ
อัตราเร่งถือว่าดีสมบูรณ์กับพละกำลังเครื่องยนต์เขาเลยครับผมแล้วก็เกียร์เมื่อกี้ kick down มาก็รวดเร็วทันใจนะเปลี่ยนได้ปกติเลยครับแล้วก็ขับช้าๆแบบนี้ก็เปลี่ยนนุ่มนวลเช่นกันส่วนความสมบูรณ์ของช่วงล่างนะเนี่ยขึ้นลงเนินอยู่เนี่ย
ดูดิ
อะเงียบกริบครับผม
นิ่มอ่ะเงียบอ่ะ
ไม่มีเสียงกุกกักแน่นอนแล้ว
ครับ
feeling ที่คุณผู้ชมได้นะมันเป็นรถ อี สามสี่ ที่แบบนิ่มมากอะ
ครับ
นิ่มชนิดที่แบบว่าผมว่าแบบก็ให้ใกล้เคียงกับตอนที่มันออกใหม่ๆเลยเพราะว่าโชคโชคทุกอย่างที่เจ้าของเขาดูแลมาด้วยแล้วก็ล้อเดิมที่มีความหนาของตัวยางเขาเนี่ยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยขับเวลานั่งเนี่ยนุ่มสบายแน่นอน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ใน character ของ Bmw มันก็จะมีความที่แบบว่าขับสนุกด้วย
ครับ
ก็บอกเลยว่า feeling แบบนั้นนะคุณผู้ชมหาได้ในคันนี้แน่นอน
ครับ
นุ่มด้วยแล้วก็ขับสนุกด้วยกระชับในสไตล์ของ Bmw เขาเลยครับผม
ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงนะสำหรับอันนี้สายเดิมขับแบบนี้ทรงเนี้ยได้เลยแต่ส่วนตัวถ้าอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบแต่งต่อนิดหน่อยใช่ไหม
อ่า ครับ
จริงๆอ่ะผมอยากแอบหา บี เอ็ม ที่เป็นพื้นฐานเป็นสีเทาแบบนี้เหมือนกันนะ
อ่า
แล้วไปจัดทรงแบบพวก Alpina ใส่อ่ะ
โอ้โห
มันหล่อมากเลยนะ
หล่อสิแต่ราคามันจะไหวหรือ อาพีน่านะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าแค่อย่างล้อ
<laughs>
Alpina เองที่ตอนนั้นเราเคยรีวิว ดับเบิลยู อี สามสิบ ไปที่เป็นสีเทาแบบเป็นล้อทรง
ครับ
Alpina แบบนั้นน่ะ
ครับ
ล้อแบบนั้นถ้าเป็นห้ารูแบบพวกนี้ยัง เจ็ดแปด หมื่นเลยอะ
ขนลุกขนลุก
แล้วก็ part ถ้าเอาแบบไม่แท้นะงานเทียบที่ผมเช็คราคามาได้ล่าสุดอะ
อืม
เฉพาะแค่มีลิ้นหน้าแล้วก็มีข้างหลังอันหนึ่งอะคู่เนี้ย งานสวยนะ
อ่า
ยังสองหมื่นกว่าบาทเลยอะ
ใส่แล้วใส่แท้ไปเลย
เออแต่ถ้าเราใส่แล้วเราก็อยากได้แบรนด์เนมแท้ไปเลยไง
ถูกต้องครับ
ถ้ากับว่าก็ลงทุนต่ออีกหน่อยแต่พอทำมาแล้วได้พื้นฐานสีแบบนี้แล้วผมว่ามันสวยอะเพราะ
ถ้าจะแต่ง Alpina ผมแนะนำคุณผู้ชมเลยดีแหละมันสวยมันดูดีมันดูหรู
อ่าฮะ ใช่ เออ
คุณไปซื้อคันที่มี Alpina เลย คุ้มกว่า
<laughs> ใช่
ถ้าซื้อเองนะจบ
แต่แต่ก็หายากเช่นกัน
ใช่ครับ
แต่ก็ถ้าใครอยากได้เดิมๆขับง่ายๆแอร์เย็นเพลงเพราะ daily use ก็ใช้ได้หรือจะสะสมได้เลยก็คันนี้ตอบโจทย์เช่นกันครับผม
ถูกต้องครับ แต่ถ้าใครอยากได้คันที่มี Alpina แท้ๆล้วนๆเลยนะกระซิบมานะ
เฮ้ยแปลว่าเรามีนี่หว่า
มีคนมี <laughs> ไม่มีนะราคาสองสามแสนนะรถ
โอ้ยเอาพี่
Alpina ล้วนๆนะ
ถ้าเอาพีน่าแท้ถ้าเอาผมยังไม่เคยเห็นใน อี สามสี่ แล้วกันแต่ว่าผมเห็นล่าสุดที่ลงเป็น
อยู่ที่คนสู้
E พอเห็นล่าสุดเป็น อี สามสิบ เอาพีน่าทั้งคันเลย
อืมถ้าสู้ถ้าไหวก็
ขายเจ็ดแปดแสนนะอันนั้นอ่ะ
ถ้าสู้ถ้าไหวก็ติดต่อกิ้งก้างมาแต่สองสามแสนไม่มีนะอ่า บอกไว้ก่อน มาถึงตอนนี้เนี่ย คือผมบอกราคาไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ ใช่ครับ
มันอาจจะจบไปแล้วก็ได้ แต่เพื่อความมั่นใจก็โทรมาเช็คกันอีกรอบนึงก็ได้
ลองเช็คดูก่อน
ลองเช็คดูก่อนเช็คเรื่อยๆได้บางทีก็เราก็คาดเดาอะไรไปคาดเคลื่อนไม่ตรงแบบพยากรณ์อากาศหรอก
ใช่ครับ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
อ่ะแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท คุณผู้ชมจะได้รับอะไรบ้าง รถแค่สองมือแท้
ใช่ครับ
นะครับเป็นตัวคาบเกี่ยวระหว่าง Big Nose ซึ่งจะเป็นเครื่อง M ห้าสิบ Tu มาจากโรงงานเลขเครื่องกับเลขตัวถังเลขเดียวกัน
ใช่ครับ
ตรงกันเป๊ะๆ
ใช่แล้ว
นะครับ ได้รถแค่สองมือแท้ๆได้ภายในทุกอย่างเดิมหมด
ใช่ ใช่
ซึ่งภายในเดิมอย่างที่รู้ๆกันอยู่ถ้าเป็นหนังสีดำ ผมบอกเลยมันจะเห็นรอย
ชัด
แตกรอย
ขาด
ฉีกรอยหลุดลุ่ย
ครับ
เยอะมาก
ใช่
ซึ่งถ้าท่านจะเก็บอย่างนั้นก็ไม่แปลกเพราะส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้น
ใช่
นะครับ อันนี้เราคลีนทำความสะอาดให้ทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับ
ภาพสวยมาก
สภาพดีเลย
ไม่มีขาดเลย
ใช่ครับ
นะครับลองไปคำนวณดูก่อนว่าท่านซื้อราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจากผมเนี่ยคุ้มไหม
ใช่
ได้รถที่เลขไมล์น้อยอีก
ใช่
เจ้าของดูแล service ดีมาอย่างต่อเนื่องอีก
แล้วพวกเครื่องเสียงที่มันแบบในยุคนั้นมากๆอ่ะ
ใช่
พอเรารีวิวรถเก่ามาเยอะบางทีแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างผมยังไม่เคยเห็นเลย
ถูกต้องครับ
ก็มีอยู่ในคันนี้แหละ
อ่า นิดเดียว
อืม
สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเป็นรถผมคันนี้นะ
อ่า
ผมไม่ฟังก็ได้วิทยุตัวเนี้ย
<laughs> เอาเทป
ผมไปหาวิทยุเทปมาใส่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดหาไม่ได้ ให้ Mega Moto หาให้ก็ได้
เดี๋ยวหาให้ได้
ไม่ได้ขายของนะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยเอามาก็ไม่ได้บวกคุณ
ใช่
นิดนิดหน่อยหน่อยเอาไปก็ไม่รวยหรอก
ใช่
ผมบอกได้แค่นี้แหละ
ใช่แล้วครับ
แค่หาให้ในฐานะคนที่เป็นนักสะสมเล่นรถเหมือนกันเท่านั้นเองแสนห้าเก้าขออนุญาตอีกทีครับผม
ใช่
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
ท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ Mega Moto เย้